อยู่บ้านกันมานานครับ ต้องการแรงบันดาลใจไหมครับ เดินทางไป Expo 2020 ที่ดูไบกับผม ทำไมถึงเป็นแรงบันดาลใจอะครับ เฉพาะสโลแกนที่บอกว่า connecting mind creating the futures คือการมาร่วมกันของผู้คนที่มีความอัจฉริยะจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อที่จะสร้างอนาคต เพื่อที่จะสร้างโลกใบใหม่ งาน Expo 2020 นั้นยิ่งใหญ่กว่าทุกๆงานที่มีอยู่ในโลกนี้เลยครับ เราจะได้สัมผัสระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และโลกเสมือนในแบบที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ดูตัวอย่างที่เขาเปิดให้ดูโดยที่ไม่ได้เข้าไปเยี่ยม pavilion ไหนสักที่หนึ่งเลยก็คืองานพิธีเปิด เราแทบจะไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับงาน Expo เลยนะครับ แต่ว่าเนื้อหาใน Expo นั้นล้ำลึกมาก ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมติดตามน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวแทนของชาวอาหรับย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ มองลงไปที่ทะเลทราย แล้วปรากฏว่าบริเวณทะเลทรายที่ก็มองเห็นเนี่ยมันมีรูปลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เขาก็เลยไปขุดจนกระทั่งมาเจอแหวนอันหนึ่งแหวนนี่แหละครับเป็นตัวเล่าเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์ที่ต้องใช้คำว่า magic จนวงแหวนตัวนี้นะครับกลายมาเป็นสัญลักษณ์งาน Expo 2020 ในครั้งนี้ได้อย่างน่าสนใจมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่มารวมกันเนี่ยเขาจะมี 3 pillar ก็จะแยกเป็นส่วนของ sustainability นะครับก็คือเรื่องของความยั่งยืน mobility ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนไปสู่อนาคต และสุดท้ายก็คือ opportunity ทั้ง 3 แกนตัวนี้เนี่ยครับเขาเรียกวัดความร้อนในร่างกายมานานพอแล้ว ถึงเวลาที่เราจะวัดภูมิความรู้ว่าโลกเราวันนี้เนี่ยมาถึงไหนแล้ว และกำลังจะเดินทางไปสู่อนาคตอย่างไรนั้น วิธีคิดนั้นติดตามกับผมได้ครับผม